สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก่อนที่จะมาดูดวงแต่ละราศีเรามาดูการโคจรของดวงดาวกันก่อนนะคะ วันที่ สาม สิงหาคมมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าราศีมิถุน ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ วันที่ สิบ สิงหาคม ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษ วันที่ สิบสาม สิงหาคม ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ เริ่มการดูดวงราศีแรกกันเลย ชาวราศีแรกก็คือราศีเมษนั่นเองนะคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ หรือผู้ที่นำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดผูกดวงวางลัคนาแล้วได้เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแกะตัวผู้ เป็นชาวราศีแม่ธาตุไฟ ธาตุไฟก็แสดงถึงความเร่าร้อนนะคะ มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศี ทำให้บุคลิก ทั่วไปของชาวราศีเมษจะเป็นคนใจร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่น กล้าคิดกล้าทำกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะคะ เป็นผู้นำยามวิกฤตได้ดี เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมษเกิดผลยังไงบ้างกับตัวเองเนาะ ดาวตัวเองเดินมาไปอยู่บ้านตัวเองในวันที่ สิบ สิงหาคม หมายถึงว่าช่วงนี้ จะมีความมั่นคง หลายๆด้านนะคะ รอบด้านรอบตัวของตัวเอง มีความมั่นคงมากขึ้น เป็นตัวเป็นตนของตัวเอง มีความสบายใจมากขึ้น แต่เมื่อตัวเองเป็นดาวพระอังคาร เมื่อมาอยู่บ้านตัวเอง อาจจะเอาแต่ใจนิดนึงนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ขึ้นได้ง่ายหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ภาพรวมน่าจะส่งผลที่เป็นบวกมากกว่านะคะ แต่ยังไงแล้วที่บ้านตัวเอง ก็ไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะ พระอังคารเนี่ย มาอยู่ตรงนี้มีพระมฤตยูเป็นแขกอยู่ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ มาดูในเรื่องอื่นๆกันนะคะ เรื่องของการงาน การงานภาพรวมและดีค่ะ มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน การงาน ถอยมาอยู่ในเรือนสุภะ แต่ยังไงแล้วดาวช่วงนี้ถอยหลังนะคะ ทั้งดาวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ดาวในเรือนใน เจ้าเรือนของการงานนะคะ การงานอาจจะไม่ทำให้เราเนี่ยสำเร็จผลในวันเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ ก็ขอให้ทำใจใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีการทบทวนทำแล้วแก้ไขทำแล้วปรับปรุงนะคะ แล้วก็แต่ งานอะไรก็แล้วแต่หรือว่าปัญหาใดๆก็แล้วแต่แล้วแต่ในเดือนนี้จะได้รับการแก้ไขไปใน ในทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ก่อนที่มันจะแก้ไขก็อาจจะต้องมีการปะทะกันบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ ระงับอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะใจเย็นๆมีการพูดจามีการแก้ไขปรับปรุงอะไรหลายๆด้านนะคะ เรื่องของการเงินล่ะการเงินเดือนนี้ เข้าสังคมและได้ตังค่ะเดินทางและได้ตังค์เนาะช่วงเดือนนี้ ขอให้ออกสังคมบ่อยๆนะคะดาวการ ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูง หาโอกาสหารายได้เข้ามาให้หรือว่ามี มีช่วงนี้ที่ ได้ทำอะไรบางอย่าง ประกอบกิจการงานอะไรบางอย่าง กับเพื่อนฝูงและส่งผลถึงรายได้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็มาเป็นเกษตรดาวพระอาทิตย์คือเจ้าเรือนปุตตะนะคะมาเป็นเกษตรในช่วงวันที่สิบสามสิงหาคมหมายถึงวันที่สิบสามตั้งแต่สิบสามสิงหาสิงหาคมยาวไปถึงสิ้นเดือน จะมีไอเดียใหม่ๆบังเจิดนะคะคิดอยากจะทำอะไรได้เริ่มต้นทำนะคะช่วงนี้ ความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะคะครีเอทีฟพวกเนี้ย จะส่งผลได้ดีนะคะ ดาวความรักล่ะความรักช่วงนี้ได้ถ้าคนโสดนะคะ จะพบ คนถูกใจ ในขณะการเดินในฐานะที่เราเดินทางหรือเพื่อนฝูงแนะนำคนที่ถูกใจหรือเพื่อนฝูงขอโทษนะคะเพื่อนฝูงแนะนำเพศตรงข้ามมาให้ได้รู้จักนะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสแบบนั้นถ้าคู่รัก คู่ครองคนรักที่เขาแต่งงานกันแล้วนะคะ เดือนนี้ก็หมายถึงว่า จะได้เดินทาง ไปกับคู่ครองคนรักนะคะหรือได้มีเวลาได้อยู่มากอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะมีกิจกรรมอะไรด้วยกันมากขึ้นนะคะ เรื่องอื่นๆของชาวราศีเมษคือชาวราศีเมษเดือนนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ ดาวศุภะจะเป็นเกษตร ดาวศุภะถอยมาเป็นเกษตร ดาวปุตตะ ก็เป็นเกษตรนะคะ คิดสิ่งใดได้ทำสิ่งนั้นนะคะแต่ ให้ระมัดระวังว่า อารมณ์ตัวเองจะไม่ได้แบบจะหงุดหงิดเพราะว่าสิ่งที่คาด คาดหวังไว้ที่ทำไว้อยากให้มันเสร็จนะคะด้วยด้วยนิสัยของชาวราศีเมษนะคะ เดือนนี้มันก็จะยังไม่เสร็จหรอกค่ะก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะ แต่มีความก้าวหน้าดีค่ะในการทำงานเนาะการเงินก็ส่งผลดีนะคะลาภลาภผลลาภลอย อ่าหมายถึงเดือนนี้จะดีไหม ดาวเกตอยู่ในเรือน ในเรือนลาภผลนะคะ อยู่ในเรือนลาภ โยกมาถึงตัวเองหมายถึงว่าน่าจะฝันแม่นนะคะเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองก็น่าจะ นำลูกนำโชคลาภมาให้นะคะ ชาวราศีเมษในด้านอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรให้กังวลนะคะ ให้ระวังคำพูดของตัวเองนิดนึงก็ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธกว่าจะย้ายมาเป็นมหาอุดนี่ก็ค่อนไปเกือบสิ้นเดือนละ มันยี่สิบเก้าถึงจะย้ายออกนะคะช่วงที่อยู่มาในเรือน ปุตตะเนี่ยช่วงที่อยู่ในเรือนราศีสิงห์เนี่ย ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ พุธอยู่ราศีสิงห์แต่ก็ประมาณอาทิตย์เดียวไหมสิบสามถึงสิบเจ็ดก็แค่ สามสี่ วันนะคะแต่ช่วงนั้นดาวมันเดินเร็วไงมันจะทำให้เราพูดเร็วไม่ทันได้คิดนะไม่ทันได้ยั้งคิดแล้วมัน ตีโกนถึงดาวพระอังคารนะคะดาวอังคารถึงดาวพุธแบบเนี้ย จะเสียหายเพราะคำพูดระมัดระวังนิดนึงนะคะ สรุปก็คือเดือนสิงหาคมชาวราศีเมษ การงานดีการเงินดีนะคะแต่ให้ระวังอารมณ์แล้วก็คำพูดเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็ เดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีเมษแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านสุขภาพดีนะคะคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะ พบกันใหม่ในเดือนกันยายนขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ